สิเกิดจากว่าเราก็สิจักคิดแนวใดแล้วเนาะเราก็บ่รู้นำเพิ่น แต่เพิ่นก็รู้สาเหตุก็ความว่าออกจากบ้านเราก็ไปทำงานทุกมื้อ แล้วก็เพิ่งบรรจุใหม่สินะ ก็บ่ค่อยเห็นเพิ่นจักเที่ยครอบครัวอบอุ่นบ่ให้ขาดเขินหยัง เออคนก็ฐานะดีซ้ำ จักเออเงินก็บ่ให้เงินให้ยาก แล้วก็ไปของเราตื่นเช้าเราไปเฮ็ดงานตามประเพณีของเรา เออเราก็บ่รู้นำเพิ่นว่าเพิ่นไปแบบใด ก็พ่อแม่ก็เสียใจอยู่แล้วเนาะมันก็คิดว่าคนก็พึ่งพาอาศัยแล้วแต่ฮอดมื้อมาก็เป็นไปจั่งซี้แล้วเนาะ ก็บ่รู้ว่าเลาสิเป็นแบบใด